I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner?
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ PO Phanting นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เพื่อนผมคนเดิมนะครับ
โอ้
เอาแนะนำตัวครับ
เอาก็ชื่อมิกเหมือนเดิมนะครับ
อะไรครับเมื่อกี้พูดว่าอะไรครับ กดครับ กด นั่นแหละครับ
ครับแป๊บนะขอเปลี่ยนปืนแป๊บ เปลี่ยนปืนแป๊บ
เดี๋ยวไม่ทันเลยครับ
อ่า
ผมบุกขาดแล้วครับ
โอ้โห
หัวแตกหัวแตกอ่ะ ได้เดี๋ยวรู้งานเดี๋ยวร้านงู เดี๋ยวร้านงู
มางานนี้ก็สวยละ
เฮ้ยมีคนมาแล้วครับ ไก่ทดลองครับ
เรียบร้อย ไม่ต้องเล็งมาก
ฟังมิกเป็นไก่ทดลอง เฮ้ยโอ้ดี เหลือไม่ได้เลยครับคุณมิก
เออ ไอ้วิ่งโอ้
อันไงว่าแล้ว มิกนี่ก็ล้าตลอดเลย
เราเป็นพลซุ่มยิง
ซุ่มยิงใช่ไหม
โอ้โอ้โอ
ซุ่มยิง
้
ซุ่มยิง เฮ้ยมันยิงไม่โดนเลยวะ เดี๋ยวร้านงู
อาณาจักรล้านงู
โบ๊ะปาระเบิดไปแล้ว อู้เหลือห้าเหลือห้ายิงไม่ตายเวลาผมบวชไป เดี๋ยวนะครับ ผมสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง กำลัง อยู่ไหนวะ ว้ายยิงยากวะ นั่นไงสัมผัสได้พลังงาน พลังงาน
พลังงาน
พลังงานบางอย่างนะครับ
พลังงานมิ
พลังงานของคุณมิก คุณมิก
โอ้โอ้โอ้
คุณมิก กดจนเมาส์พังแล้วเนี่ย ยังไม่ตายเลย ปืนนี้เป็นปืนที่ ความแรงน้อยอยู่นะครับ ต้อง headshot นะครับ เพราะผมมันคนก็ แม่นนิดหน่อยนะครับ แม่นนิดหน่อย
เลย พูดแอคพูดแอค
ทำไรครับ
ไหนวะ อยู่ไหนโก้
ไม่บอกครับเอามา5 บาท
เออเดี๋ยวให้
โอเคก็อ้าว อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ
อู้ค้างค้างค้าง กระตุกเล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กนะครับ
frame rate ตกเหรอ
frame rate ตกใช่ครับ เอื้อ
แหมไม่มีใครเห็นผมแล้ว
แน่ใจ
ไม่แน่แล้วว่ะ
เดี๋ยวนะอ๋อเปล่าไม่มีแล้วครับ
แต่เราเห็นแกแล้วโก้
ยิงจนตูดหัก ไม่เห็นเราเหรอ ไม่เห็นเราว่าไงวะ ยังไม่เห็นมิกเลย
เราเห็นแกโก้ ชัดเลยด้วย
เฮ้ย
ลองออกมาที่ระเบียงดิ โหย ไอตัวนั้นเล่นไม่เข้าท่าเลย
วิ่งไปไหนวะ
ไม่มีใครรู้ครับ มันเป็นความลับเลย
เดี๋ยวนะ
ผมเตรียมป้อมซุ่มยิงไว้
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง วิ่งไปไหนอะใบให้หน่อย เล่นตอนแอบไว้
อยู่ที่เราเกิดตอนแรก
อยู่เลยนะ
อยู่ที่เราเกิดตอนแรก
ที่เราเกิดตอนแรกตรงไหนวะ
เดี๋ยวแกเกิด เดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกก็รู้เถอะ
โอเคครับ
เราบอกตำแหน่ง
โอเค
เราบอกตำแหน่งให้เราแกให้มา5 บาท
ไม่เป็นไร
เราบอกตำแหน่งให้แล้วแก5 บาทโอเค
ที่ใครเกิดนะที่แกเกิดเหรอ
ไม่ใช่ เราบอกตำแหน่ง
มีใบเราก่อนดิ
ให้เรา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแกไม่รับปาก
ใบแค่ใบ มันอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้นี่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 
ผมรู้แล้วใช่เหรอวะน่าจะใช่นะ ยิงใหม่ดิยิงใหม่ดิ
ไม่บอกเลย ไม่ยิงไม่ยิงให้มา5 บาทก่อน
คุณยังติดผมอยู่ในเก็บ5 บาท เมื่อกี้ผมเฉลยคุณแล้วคุณก็บอก5 บาท ผมไม่ต้องการนะว่าคุณต้องบอกผมอะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนะโป้เดี๋ยวแป๊บ
ที่ไหนวะ โอ้โหปืนกูก็โคตรดีเลย ดีแล้วแหละแต่กูดีดไม่เป็นไอ้กูยิงไม่เป็น
โอเค โอเค
หรือว่าโอ้ตกตกตก
เข้าห้องน้ำมา
อยู่ไหนวะครับ ใครก็ได้ช่วยหานะครับ
ต้องหาแล้ว
อ๋อนี่ไงอยู่นี่
โอ้โห โอเคคุณเอามา5 บาทเนี่ย
ผมดูเลยครับ
คุณหาเจอแล้ว
ผมก็จะแอบนะครับ เขาก็จะไม่เห็นผมเหมือนกันนะครับ
เฮ้ย65หนีหนีหนีต่อหนีต่อ
ผมก็แอบผมเนียนนะผมแอบอะ
ผมก็แอบเนียนนะครับ เนียนมากเลยครับ เนียนแทบสามารถโดนยิงได้เลยครับ
ถ้าใครดูคลิปผมนะครับก็เอาไปแอบกันได้นะครับ แอบเพื่อนนะครับ ให้สนุกสนุก ขำๆนะครับ
อ่า โคถ้าเกิดแกโดนยิงตายนี่แกจะเห็นชัดมาก
โดนยิงตายโดนยิงตายโดนยิงตายยิงตาย
เห็นไหมบอกแล้ว ไม่ใช่ถึงเราแก ช่างเถอะ จะอ่าฮะมีป้อง
อ้าว
เต็มร้อยไม่มีใครเห็นนะ
นี่ครับนี่ก็คือที่แอบที่หนึ่งเหมือนกันนะครับที่เนียนที่สุดนะครับ เอาไปแอบเพื่อนได้นะครับทีนี้
ปืนนี้ค่อนข้างจะเด้งนะเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ
คุณหลุดนะเนี่ย
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคเพื่อน